สวัสดีครับชาวทริป สำหรับทริปนี้นะครับ เราจะพาทุกๆคนนะครับไปเที่ยวกันที่จังหวัด Chiangmai ปลายทางของเราในทริปนี้ เราจะไปดูทะเลหมอกกันที่สวนป่าแม่แจ่มอำเภอแม่แจ่ม จังหวัด Chiangmai กันครับ เปิดทริปกันด้วยการไปสักการะนะครับ หลวงพ่อทันใจกันครับ ที่วัดพระธาตุดอยคำ และผมก็มาเจอแม่อุ้ยนะครับ ขายดอกมะลินะครับ แม่อุ้ยน่ารักมากครับผม ใครผ่านไปผ่านมา อย่าลืมแวะอุดหนุนแม่อุ้ยด้วยนะครับ
และร้านยายอะไร
สถานีต่อไปที่เราจะไปคือเราจะไป ดาวอังคารกันครับ และที่ผมกำลังจะพาทุกท่านไปอยู่นะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ ซึ่งตกแต่ง เหมือนกับเราเนี่ยอยู่นอกโลกเลยครับ นั่นก็คือร้านมานั่นเองครับ ไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยครับ ภายในร้านนะครับ มีจุดให้ถ่ายรูปหลายจุดครับ เหมาะมากครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป และแล้วเราก็เดินทางออกนอกเมืองกันครับ ระหว่างทางนะครับ เหมือนคาเฟอีนยังไม่เต็มที่ครับ เราเลยมาแวะกาแฟร้านนี้ครับ Youngfolk เมื่อเติมคาเฟอีนกันจนเต็มที่แล้วนะครับ สถานีต่อไปที่เราจะเดินทางไปนะครับ เราจะไปดูนาขั้นบันไดกันที่ป่าปงเปียงกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ผมอยู่ที่บ้านระเบียงนาโฮมสเตย์ป่าปงเปียงครับ และนี่ครับ เบื้องหน้าที่ทุกคนจะได้เห็น นั่นคือนาขั้นบันไดที่กว้างสุดลูกหูลูกตา ตอนที่ผมไปนะครับ ตอนนั้นน่ะ ข้าวเนี่ยครับกำลังออกรวงเป็นสีทองเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าสวยมากๆ ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
และที่นี่คือบ้านนาป่าปงเปียงครับ
และตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่พักของเราครับ นั่นก็คือที่พักสวนป่าแม่แจ่มครับ ระหว่างทางเนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับ และแล้วนะครับเราก็เดินทางมาถึงที่พักของเราครับ สวนป่าแม่แจ่ม และนี่ครับ นี่คือวิวของเรา บริเวณสวนป่านะครับ ค่อนข้างจะร่มรื่นมากๆเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บ้านพักสวนป่า แม่แจ่ม อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็บรรยากาศดีมาก ดูวิวด้านหลังของผมนี่ ที่พักนะครับก็จะอยู่รอบๆเลยนะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดิน ทัวร์รอบๆก่อนละกันนะครับสำหรับที่พักของผมในวันนี้ได้เป็นที่พักโซน B นะครับห้อง บี สิบห้า นะครับเดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณบ้านโซน B นะครับ ผมเดินเข้ามาสักพักนะครับอันนี้ บี สิบสอง นะครับจะเป็นบ้านดาราคาม นะครับ จะอยู่ที่ด้านด้านบนนะครับ นี่วิวนี้ ผมเดินไปเรื่อยๆก่อน ด้านหน้าของเรานะครับก็จะเป็น บี สิบสาม นะครับ บ้านชาโด นะครับส่วนบ้านนู่น หลังที่ทุกๆคนเห็นอยู่นะครับ บี สิบสี่ ตัวนี้จะอยู่หลัง หัวมุมเชิงเขาเลยนะครับวิวนี่พาโนรามาเลยเนี่ยเราพาไปดูส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นในส่วนของ บี สิบห้า เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกัน นะครับอ่าเรามาดู บี สิบสี่ กันก่อนเลยชื่อว่าบ้านโยธกา นะครับนี่ เดินเข้ามาลึกหน่อยนะครับแต่ เราได้วิวนี้เลย เราสามารถเทควิวได้แบบพาโนรามาเลยนะครับ นี่ นี่คือวิวของห้องหมายเลขสิบสี่นะครับ ส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับคือห้องหมายเลข บี สิบห้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ห้องหมายเลขสิบสี่ต้องบอกก่อนวิวค่อนข้างโอเคนะครับถ้าใครเลือกที่จะมาพักที่นี่สามารถ request ได้เลยนะครับว่าต้องการ อาพักเนี่ย ที่หมายเลขสิบสี่หรือโซน บี สิบสี่ นั่นเองอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู บี สิบห้า นะครับอ่าตามมาดู บี สิบห้า เนี่ยจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วก็ปลายสุดของที่พักทั้งหมดในโซนของ B นะครับ เดินค่อนข้างลึกแล้วก็ไกลหน่อย แต่ถ้า มองมองแล้วนะครับถ้าต้องการเทควิวที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็ส่วนตัวมากๆแนะนำห้องนี้เลยครับ บี สิบห้า ซึ่งคืนนี้ผมนอนที่ห้อง บี สิบห้า อ่า
ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องภายในของที่พักสวนป่าแม่แจ่มนะครับ ก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยเรามาดูห้องผมกัน นี่ อันนี้ห้องผมเนี่ยจะได้เป็น บี สิบห้า นะครับ นี่อันนี้วิว อ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูห้องกันนะครับ ในห้องก็จะมีน้ำสามขวดนะครับ แล้วก็จะมีแก้ว ห้องค่อนข้างใหญ่นะครับ สองคนสบายสบาย ส่วนห้องน้ำครับ นี่ ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เรามาดูห้องอาบน้ำกัน โอ้โห กว้างเลยครับ ห้องอาบน้ำ ต้องบอกว่าที่นี่ราคาค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ นี่ เรามาดูห้องอาบน้ำ อันนี้เครื่อง อ่า ทำน้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ จะเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดูกันนะครับ ครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ส่วนกลางนะครับ หรือโรงอาหารหนึ่งนะครับ ของ ของที่พักตรงนี้นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยครับ สามารถที่จะมานั่งกินชาบูหรือหมูกระทะนะครับ ได้เลยนะครับ เพียง อ่า request เขาไว้ก่อนนะครับ ว่าเราต้องการอะไรบ้างนะครับ นี่ บอกว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากครับ มีโต๊ะนะครับ อาหารเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นกรุ๊ปมาใหญ่ๆ ไม่ต้องห่วงครับ สามารถที่จะนั่งกันได้แบบสบายๆเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของระเบียงด้านนอกของที่พักนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า โอ้โห ธรรมชาติมากๆ นี่ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นที่นี่ดีมากเลยและนี่คือหน้าตาของอาหารค่ำของเราในคืนนี้กันครับ และภาพที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านะครับ ก็คือทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตาครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นจุดชมวิว ที่แบบมองเห็นรอบด้านครับ พาโนรามาเลยก็ว่าได้ บริเวณตรงนี้นะครับจะมีที่พักอยู่สองหลัง ก็คือหลัง เอ เจ็ด แล้วก็ เอ แปด ซึ่งเราเนี่ยต้องเดินลงมาจากทางลาดเขาจากด้านบนนะครับ ซึ่งห่างจากบริเวณโซน B ด้านบนเนี่ย พอสมควรเลย แต่รับรองครับบริเวณตรงนี้ได้ความเป็นส่วนตัวแน่นอน ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ขึ้น เราจะเห็นทะเลหมอกที่ชัดมากกว่าเดิมครับ และก็หนามากกว่าเดิมด้วยครับ เราไปดูบรรยากาศตอนเช้ากันเลย
อากาศดีมาก สดชื่นครับ อากาศเย็นๆนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศา ช่วงที่ผมมาเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงต้นพฤศจิกายนนะครับ อากาศกำลังดีครับ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป สำหรับใครนะครับที่กำลังหาที่พักนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ อากาศเย็นๆ ตอนเช้าเนี่ยดูทะเลหมอกแบบ พาโนรามานะครับ ผมแนะนำที่นี่เลยครับ สวนป่าแม่แจ่มนะครับ อยู่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ นะครับสำหรับรายละเอียดเนี่ยในเรื่องของราคาหรือติดต่อกับเนี่ยในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่าง นี้นะครับ แล้วมีโอกาสนะครับก็อย่าลืมนะครับ แวะมาที่นี่ได้นะครับ ที่พักสวนป่าแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามีที่พักดีๆหรือมีที่เที่ยวดีๆอย่างนี้ ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านเนี่ย ได้รู้จักนะครับ แล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้มีข้อมูลในการเป็นแผนที่จะไปเที่ยวในครั้งต่อไปครับ บ๊ายบายครับ